ปราสาทตาควายเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในปัจจุบัน ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องการการเจรจาตรงกันเพื่อหาทางแก้ไขแต่หากสิ่งนี้ไม่สำเร็จก็อาจต้องมีการใช้กำลังเพื่อแก้ปัญหานั่นคือสิ่งที่เราไม่ควรให้เกิดขึ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ย้ำว่าปราสาทตาควายอยู่ในเขตอธิปไตยของไทย และเป็นสิ่งที่ต้องร่วมมือกับกัมพูชาเพื่อแก้ไขปัญหาโดยมีการเร่งขับเคลื่อนในหลายประเด็นอาทิการถอนอาวุธหนักการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และการบริหารจัดการชายแดน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและต้องการความร่วมมือจากทั้งสองฝ่าย การถอนอาวุธหนักเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และปัญหาที่อาจเกิดจากการใช้อาวุธหนัก ได้ถ้าอาวุธหนักยังคงอยู่ในพื้นที่และเกิดปัญหาพลาดพลั้งใช้อาวุธก็จะทำให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายเดือดร้อน และเป็นสิ่งที่ต้องการความร่วมมือในการแก้ไข การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมีความเสี่ยงต่อความมั่นคง และความปลอดภัยของประชาชน และเป็นสิ่งที่ต้องรีบดำเนินการเพราะมีความเสี่ยงต่อชีวิต และความมั่นคงของผู้บังคับบัญชาและเมื่อมีการเหยียบกับระเบิดก็จะเกิดสูญเสียขาถึงหกคนนั่นคือสิ่งที่ไม่ควรให้เกิดขึ้น การบริหารจัดการชายแดนเป็นสิ่งที่ต้องร่วมมือกันเพื่อคืนความสงบ และความมั่นคงให้กับประชาชน โดยต้องพยายามจัดการทวงคืนเขตชายแดนที่เป็นของไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องร่วมมือกันในการดำเนินการตามกลไกของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ที่เป็นสิ่งที่สำคัญในการรวบรวมความคิดเห็นและการดำเนินการ การสร้างรั้วตามแนวชายแดนเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาด้วยความระมัดระวัง เพราะมีภูมิประเทศที่แตกต่างกัน และต้องพิจารณาว่าจะสร้างรั้วอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดข้อเสียหายต่อเขตอธิปไตย โดยมีการพิจารณาว่าจะสร้างรั้วที่สามารถป้องกันได้อย่างเหมาะสม และไม่ทำให้เสียพื้นที่อธิปไตย สำหรับปัญหาปราสาทขนาที่กัมพูชาสร้างบันได กระเช้าก็เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการแก้ไขแต่ต้องใช้แนวทางสันติวิธีก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไทยได้ทำมาแล้ว และได้รับการยอมรับจากชาวต่างชาติ และเป็นสิ่งที่ชื่นชมไทย แต่ก็ต้องรับรู้ว่าการใช้กำลังเป็นสิ่งที่ไม่ควรให้เกิดขึ้น แม้ว่าจะมีการดำเนินการในหลายประเด็นแล้ว แต่ก็ต้องรับรู้ว่าอาจจะเกินขีดความสามารถของรัฐบาลและกองทัพแต่ก็จะดำเนินการตามลำดับ และตามสถานการณ์รวมไปถึงปัจจัยสภาพแวดล้อม สิ่งที่สำคัญคือต้องมีการเข้าใจว่าหลักเขตแดนแต่ละหลักห่างกันเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร และเมื่อมองบนพื้นดิน จะไม่เห็นเส้นเขตแดนนั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาล้ำกันไปล้ำกันมาและต้องเริ่มสร้างรั้วชายแดนในรูปแบบกึ่งถาวรเพื่อป้องกันและควบคุมเขตชายแดน หากสามารถดำเนินการขับเคลื่อนเรื่องสำคัญทั้งหมดได้ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีในการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา แต่ถ้าทำมากกว่านั้นก็อาจจะเกินขีดความสามารถแต่ก็ต้องทำตามลำดับ และตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สุดท้ายก็ต้องใช้แนวทางสันติวิธีก่อน เพราะการใช้กำลังเป็นสิ่งที่ไม่ควรให้เกิดขึ้น และต้องรับรู้ว่าการใช้กำลังจะเกิดขึ้นเฉพาะในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น